กัปตันแดเนียลเมอร์เซอร์เชื่อเสมอว่าความกล้าเป็นเรื่องง่าย เผชิญหน้ากับอันตรายปฏิบัติตามคำสั่ง และปกป้องทีมของคุณเขาเรียนรู้สิ่งนี้จากการฝึกซ้อมฝึกฝน จนเข้ากล้ามเนื้อ และท่องมันเหมือนบทสวดแต่ไม่มีอะไรสามารถเตรียมเขาให้พร้อมสำหรับสนามรบที่เรเวนครอฟหมู่บ้านที่ถูกทำลายจนเหลือเพียงซากและควันที่ซึ่งทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยชีวิตการตัดสินใจและผลลัพธ์ ก่อนรุ่งสางแดเนียลและหน่วยของเขามาถึงหมู่บ้านเงียบสงัดอย่างน่าประหลาดนอกจากเสียงกัมปนาทของปืนใหญ่ไกลๆและเสียงนกที่ตกใจเป็นครั้งคราวอาคารเอียงอย่างไม่มั่นคงหลังคาหายไปถนนแตกเป็นหลุมบ่ออากาศเต็มไปด้วยกลิ่นดินปืนเถ้าและบางสิ่งบางอย่างความกลัวชนิดที่ไม่ประกาศตัวแต่พันอยู่ในอกจนแน่น ระวังตัวนะแดเนียลกระซิบเสียงแทบไม่ได้ยินเหนือสายลมแต่ทีมของเขาได้ยินหน่วยของเขาเคลื่อนที่เหมือนสิ่งมีชีวิตเดียวอาวุธพร้อมสายตามองทุกเงาทุกประตูในหมู่พวกเขามีไพรเวทเลียมโอเว่นหนุ่มกระตือรือร้นอายุเพียง 21 ซึ่งประสาทเริ่มสั่นข้างเขาคือเซอร์จานมาเก็ตผู้มากประสบการณ์และมั่นคงปรับหมวกนิรภัยด้วยความสงบที่ซ่อนความตึงเครียดไว้ พวกเขาได้รับข้อมูลข่าวกรองว่าศัตรูซ่อนอยู่ในหมู่บ้าน แต่สถานที่แน่นอนยังไม่ทราบแดเนียลรู้ว่าความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจทำให้เสียชีวิตได้หัวใจของเขาเต้นแรงไม่ใช่เพราะความกลัวเพียงอย่างเดียวแต่เพราะความรับผิดชอบที่ทับถมบนบ่าของเขาเขาไม่สามารถทำให้เหล่าทหารของเขาผิดหวังได้การซุ่มโจมตีครั้งแรกมาโดยไม่มีการเตือนจากซอยแคบๆมีเสียงปืนดังขึ้นส่งฝุ่นและเศษซากลอยขึ้นสู่บรรยากาศก่อนรุ่งสางแดเนียลกระโดดหลบหลังผนังที่แตกและตะโกนสั่ง ยิงตอบปกป้องกันและกัน ทหารตอบสนองทันทียิงจากที่กำบังหลบซ่อนหลังเศษซากและเคลื่อนไหวผ่านความโกลาหลกระสุนแตกดังฟ้าร้องกลิ่นดินปืนเผาในจมูกของพวกเขาแดเนียลสอดสายตาไปที่ซอยนั่นคือเมื่อเขาเห็นเพื่อนทหารไพรเวทเคลานเฮถูกบีบอยู่กลางถนนขาของเขาถูกทับใต้คาน โดยไม่ลังเลแดเนียลวิ่งข้ามพื้นที่เปิดกระสุนวิ่งผ่านเขาบางนัดกระแทกพื้นและไม้แตกใกล้เท้าสัญชาตญาณทุกอย่างบอกให้เขาหลบแต่เขาไม่ฟังความตั้งใจของเขามีเพียงอย่างเดียวช่วยเคลานเมื่อไปถึงเขายกคานขึ้นพอให้เคลานคลานออกมาได้เขาลากเขาไปยังผนังที่พังพอปลอดภัยไม่สนความเจ็บปวดจากกระสุนที่กระเด็นมาที่ไหล่ ขอบคุณครับนายเคลานหอบพูดเสียงผสมระหว่างความกลัวและความโล่งใจ แดเนียลพยักหน้าปรับอาวุธปืนยังไม่จบอย่าเพิ่งลุก การยิงปะทะดำเนินต่อไปแต่ละช่วงเวลาเป็นบททดสอบความอดทนกลยุทธ์และความสามารถในการตัดสินใจแดเนียลประสานงานทีมของเขาชี้ตำแหน่งศัตรูคุ้มครองการถอยและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครถูกทิ้งเสียงของเขาเยือกเย็นไม่หวั่นไหวเป็นเสมือนแสงสว่างกลางความโกลาหล ชั่วโมงผ่านไปเหมือนนาทีหมู่บ้านซึ่งเคยเต็มไปด้วยชีวิตกลายเป็นเขาวงกตของอันตรายและความสิ้นหวังแดเนียลรู้สึกเหนื่อยล้าลึกลงไปในกระดูกแต่เขาไม่สามารถหยุดได้เขาคิดถึงชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดินสวดมนต์เงียบๆเพื่อความปลอดภัยแต่ละชีวิตล้ำค่าและทุกการตัดสินใจมีน้ำหนักมาก ตอนเที่ยงการรบเริ่มเปลี่ยนแดเนียลเห็นกลุ่มชาวบ้านติดอยู่ในอาคารที่พังบางส่วนควันลอยออกมาจากหลังคาโดยไม่รอช้าเขาสั่งหน่วยให้คุ้มกันเขาก้าวไปข้างหน้าหลบเศษซากและเคลื่อนไหวผ่านกระสุนความร้อนจากไฟแต่ใบหน้าและฝุ่นเข้าไปในปอดแต่เขายังเดินต่อ ด้านในชาวบ้านรวมตัวกันด้วยความหวาดกลัวเด็กผู้หญิงตัวน้อยจับมือแม่ด้วยดวงตากว้างด้วยความหวาดกลัวแดเนียลคุกเข่าลงมอบความสบายใจเท่าที่ทำได้ เราจะพาคุณออกมาใกล้ฉันนะ ทีละคนเขานำพวกเขาไปยังที่ปลอดภัยประสานงานกับหน่วยเพื่อให้ปืนคุ้มกันทุกย่างก้าวอันตรายอาคารส่งเสียงคร่ำครวญเหมือนจะพังลงแต่แดเนียลไม่ลังเลความกล้าของเขาไม่ใช่เพื่อโชว์เกียรติยศแต่มันคือการเลือกอย่างตั้งใจที่จะวางผู้อื่นไว้เหนือความปลอดภัยของตน เมื่อถึงเย็นหมู่บ้านปลอดภัยศัตรูถอยไปทิ้งความพังพินาศไว้หน่วยของแดเนียลมารวมตัวรอบเขาบาดเจ็บเหนื่อยล้าแต่ยังมีชีวิตอยู่ไพรเวทเลียมที่สั่นเมื่อชั่วโมงก่อนมองเขาด้วยความชื่นชม คุณช่วยทุกคนไว้เลียมกระซิบ แดเนียลส่ายหัวเสียงแหบจากการตะโกนและความเครียด เราช่วยกันทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองความกล้าไม่ใช่ของฉันคนเดียว เมื่อค่ำคืนมาแดเนียลนั่งบนผนังที่พังดูแลบาดแผลเล็กๆตรวจสอบเสบียงและมั่นใจว่าชาวบ้านมีที่พักและอาหารอะดรีนาลีน เริ่มลดลงเหลือเพียงความเหนื่อยล้าที่ลึกถึงกระดูกแต่เขารู้สึกภูมิใจเงียบๆไม่ใช่ภูมิใจในตัวเองแต่เป็นในจิตวิญญาณของมนุษย์ประกายไฟที่ผลักดันให้คนกล้าหาญในช่วงเวลามืดมนที่สุด เขาคิดถึงเพื่อนๆที่เสียชีวิตในวันนั้นทหารที่สละทุกอย่างโดยไม่ลังเลแดเนียลสัญญาเงียบๆว่าการเสียสละของพวกเขาจะไม่สูญเปล่าความกล้าของพวกเขาจะถูกจดจำในชีวิตที่พวกเขาช่วยไว้ เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณส่องเหนือเรเวนครอฟแดเนียลเดินผ่านหมู่บ้านแม้เหนื่อยล้าจากร่างกายแต่ใจเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นถนนเต็มไปด้วยเศษซากแต่ชาวบ้านถอนหายใจด้วยความโล่งใจแววตาพร่างพรายด้วยความขอบคุณเด็กๆวิ่งไปหาครอบครัวแม่กอดลูกๆและผู้รอดชีวิตกระซิบขอบคุณซึ่งมีค่ามากกว่ารางวัลใดๆแดเนียลเมอร์เซอร์เข้าใจในตอนนั้นอย่างที่คำพูดไม่สามารถบรรยายได้ความกล้าหาญคืออะไรมันไม่ใช่การไร้ความกลัวหรือการกล้าหาญโดยประมาทแต่มันคือการเลือกทำในสิ่งที่ไม่เห็นแก่ตัวยืนหยัดเมื่อโลกเรียกร้องให้หนีและสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น ทำเช่นเดียวกัน เขามองพระอาทิตย์ขึ้นแสงทองสาดลงบนหมู่บ้านที่พังพินาศและกระซิบกับตัวเองเหมือนเป็นคำเตือนและคำมั่น ความกล้าไม่ใช่แค่รอดชีวิตมันคือการมอบทุกสิ่งเพื่อปกป้องผู้อื่นแม้ว่าจะต้องแลกด้วยทุกสิ่งของตัวเอง และด้วยสิ่งนั้นแดเนียลลุกขึ้นหลังตรงพร้อมเผชิญหน้ากับทุกการต่อสู้ต่อไปเพราะเขารู้ว่าความกล้าไม่ใช่เพียงชั่วขณะแต่มันคือการตัดสินใจตลอดชีวิตสายใยแห่งความไม่เห็นแก่ตัวและความแข็งแกร่งเงียบๆที่ทำให้ก้าวต่อไปแม้โลกดูเหมือนเป็นไปไม่ได้